ไฟคนใหม่ด้วยความที่ชื่อ เหมือนกันเหมือนคนที่สร้างเรื่อง จึงถูกเข้าใจผิด ไฟคนนี้ ใช้ชีวิตปกตินั่นแหละ แต่วันหนึ่งโดนฟ้าผ่า โดน ฟ้าผ่า เขารอดมาได้ และได้รับระบบ เอ้า โอ้โห แม่งเอ้ย เขียนไม่ครบ แต่วันหนึ่ง มี ฟ้าผ่า เขารอดมาได้ และมีระบบ ดูได้ว่า ครั้งนี้จะ ได้ไหม คงจะโดนหาว่าเป็นคนบ้าอีกคนหนึ่ง <laughs> ต้องหาอะไรที่สมเหตุสมผลแล้วทำได้จริงนะ ทำไมมันต้องเป็นฟ้าผ่าวะ ไม่ใช่ฟ้าผ่า ฟ้ามันโตไม่เข้าใจกันเลย เกิดอะไรขึ้น โอ้กลายเป็นลัทธิระบบไปแล้วครับ ลัทธิไฟ <coughs> มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทำสิ่ง พิเศษแล้วกัน ดูได้ว่ามันจะจริงไหมหรือก็โดนจับเข้าคุกข้อหาจับเข้าโรงพยาบาลบ้า ไฟแห่งการเปลี่ยนแปลงจะมอดลงหรือจะเปลี่ยนต่อ <laughs> กลายเป็นเรื่องลัทธิไปซะแล้วเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เจอแต่เรื่องบ้าๆบอๆ430แล้วครับ2030เวียดนาม ยึดอำนาจ เปลี่ยนชื่อประเทศเป็น ไทยสาขา2 <laughs> ซึ่ง เหตุการณ์นี้ ส่งผลให้ ไฟ ได้ ก่อตั้ง ประเทศแห่งไฟ ประเทศไฟขึ้นมาอีกครั้ง ดูได้ว่ามันจะเกิดขึ้นไหมประเทศไทยสาขา2เกิดอะไรบ้าๆบอๆจังเลยประเทศเรา ประวัติศาสตร์โลกนี้ เอา กลับมาได้เฉย <laughs> เออ อะไรกันครับเนี่ยผู้ลี้ภัยสาไทยวงเล็บผู้ลี้ภัยทำไมต้องเป็นผู้ลี้ภัย เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย